พวกเรารีบไปกันเถอะก่อนที่จะตกเครื่องบินนะปะคุณครูกรานนี่ไปเร็วข้ามก่อนตรงนี้นะครับเอ๊ะไปทางไหนวะเข้าประตูตรงนี้ไปโหลดกระเป๋าก่อนตรงนี้เลยปะเข้ามาแล้วนะครับทางนี้หรือเปล่ายังเข้าไม่ได้นะครับเหมือนให้รอเวลานะ Airplane 4 One Last Flight ตื่นกันได้แล้วอะไรอย่าบอกนะว่าลืมไปแล้ววันนี้อ่ะเป็นวันสำคัญมากจะบอกให้ฟังอีกครั้งนะวันนี้เราจะบินไปที่โลฮามัดกันรีบมาเร็วอะไรเนี่ยทำไมเราอยู่บนเตียง <laughs> เอ๊ะเมื่อกี้ยังขึ้นเครื่องกันอยู่เลยเดี๋ยวครูบอดีตื่นสิเราต้องไปยังไงอ่ะนี่ห้องเสื้อผ้าเหรอไปหาคุณพ่อนะครับห้องนี้หรือเปล่าอันนี้มันห้องน้ำ <laughs> บ้านตัวเองจริงไหมเนี่ยแล้วลงข้างล่างอ๋อนั่นไงพ่อเราอยู่ข้างล่างปะลงข้างล่างกันอ๋อหรือว่าเราบินมาหาพ่อกันแล้วโอ้แต่ละคนยังไม่ได้จัดกระเป๋าเลยไม่อยากจะเชื่อเลยว่าลืมกันหมดเราไม่มีเวลาแล้วเอาละถ้าใครจัดกระเป๋าไม่เสร็จก่อนมื้อเช้าจะไม่ได้ไปด้วยนะจัดกระเป๋าใช่ไหมไปเอาเสื้อผ้าก่อนดีกว่าข้างบนฉันจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าเสื้อผ้าอยู่ไหนหมดครูบอดีบอกนะครับโอเคเอาละเราจะทำตามนี้เรามีเวลา45วิไปหาเสื้อผ้าเราเริ่มจัดกระเป๋ากันคุณยายแกรนนี่บอกนะครับโอเคจัดกระเป๋าเอาเสื้อผ้าก่อนคุณยายนี่มันห้องเสื้อผ้าผู้ชายหรือเปล่าไม่ทันแน่เลยหรือว่าของเราอยู่อีกห้องนึงห้องนี้จึ๊บจึ๊บจึ๊บอะลงไปข้างล่างน่าจะใช่นะเราไปหยิบกระเป๋าอันนั้นจึ๊บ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 อ๋อมันยังมีเวลานี่ไงมันขึ้นมา item หารองเท้าชมพูปึ๊บได้แล้วโอเคแล้วลงไปข้างล่างนะครับเร็วๆมีเวลาอยู่จากกระเป๋าเดินทางจึงเรียบร้อยทันกันหมดนะครับตอนนี้แล้วก็กางเกงสีฟ้านะครับห้องสีฟ้าแน่เลยห้องนี้เข้ามานี่ไงเรียบร้อยเดี๋ยวของคุณครูอะไรอ่ะเอาอะไรไปอ่ะของคุณครูเสื้อสีเหลืองไปนะครับของเรากางเกงสีฟ้าโอเคคุณยายมายังคุณยายอะไรเนี่ยอู้คุณยายรองเท้าเท่มากคุณยายรองเท้าสีแดงนะครับเราไปเตรียมตัวที่ห้องเสื้อผ้ากันดีกว่ารองเท้าสีแดงนะครับอยู่ฝั่งไหนนะฝั่งนี้หรือเปล่าตรงนี้ใช่ไหมไม่ใช่เราต้องมาอีกห้องนึงนะครับในห้องนี้อันนี้เรียบร้อยได้รองเท้าแล้วเป็นไง Converse หรือเปล่าเนี่ยรองเท้าอันนี้เนี่ยมีเวลา18วินะครับ17วิสบายสบายทันอยู่แล้วนี่ต่อตอร์ปิโดสักอย่างจัดกระเป๋าเร็วนะครับยิ่งกว่าจัดกระเป๋าไปเรียนหนังสืออีก <laughs> คุณพ่อทำเบอร์เกอร์เหรอเบอร์เกอร์จะพร้อมแล้วนะโอ้เราหิวเลยอ่ะคุณยายบอกว่าไปที่สวนหลังบ้านกัน มาแล้วว้าวมีสระน้ำด้วยอ้อมีเวลาอยู่อย่าเพิ่งจับเวลาสิเราจะรู้ได้ไงว่าให้ทำอะไรเนี่ยอะนั่งรอก็ได้เผื่อคุณพ่อทำเบอร์เกอร์อยู่ฮะคุณพ่อเอาเบอร์เกอร์มาแล้วเย้ใครอยากได้เบอร์เกอร์บ้างฉันอยากโอ้โหแต่ละคนหิวโหยกันมากใครอยากกินให้มานั่งโต๊ะรอได้เลย ได้นั่งก่อนมาแล้วหนึ่งชิ้นของฉันเย่ได้แล้วของครูบอดี้หนึ่งชิ้นของแกรนนี่หนึ่งแกรนนี่ <laughs> แกรนนี่เบอร์เกอร์อะไรอ่ะ <laughs> ดูแกรนนี่ดิ <laughs> ดูเบอร์เกอร์แกรนนี่ดิเน่าแล้ว <laughs> โอ้ไม่สวัสดีท่านผู้ฟังสถานีโรเซียโอ้วิทยุนี่นาช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาประธานาธิบดีได้แถลงการขอบคุณฮีโร่ที่ช่วยเครื่องบินของประธานาธิบดีไว้ว้าวลองนึกภาพสิกู้เครื่องบินเลยนะอย่างไรก็ตามท่านประธานาธิบดีกล่าวว่าผู้ต้องสงสัยได้หลบหนีไปแล้วตำรวจแนะนำให้ทุกคนเฝ้าระวังและรายงานสถานการณ์ใดๆที่อาจเป็นประโยชน์ต่อเหตุการณ์ในครั้งนี้ใครกันนะที่จะหลบหนีจากที่แบบนั้นได้อะโอ้ดูเวลาสิพวกเราจะสายแล้วนะเราไปไม่ทันแน่ๆเอาแล้วแกนี่ไม่กินเบอร์เกอร์เหรอ แกนี่ไม่อยากกินนะครับตามมาเขาบอกให้ตามมานะครับปาพวกเราตามคุณพ่อไปเร็วแกนี่มาเร็วนี่แกนี่กินได้ด้วยเหรอตามไปนะครับไม่รู้ว่าจะไปไหนครูบอดีบอกว่าฉันรู้สึกไม่ดีเลยออกไปข้างนอกนะครับแกนี่ไม่ไปทิ้งเรา <laughs> อยากจะห่วงกินอีกเจอมาตรงนี้ลงจอดเครื่องบินเหรอหรือว่ามันเป็นโรงรถรอดูนะคุณพ่อบอกพวกเราจะได้ดูแล้วว่ามันคืออะไรตะดาน ว้าวเซอร์ไพรส์เครื่องบินส่วนตัวของทุกคนเราจะได้บินไหมเนี่ยเอาละเราจะเสียเวลาต่อไม่ได้แล้วขึ้นเครื่องเรานั่งประจำที่แล้วเจอกันอีกฟากนะเดี๋ยวสิเราขับเครื่องนี้ไม่เป็นด้วยซ้ำเราต้องลองดูแล้วระวังสิ่งกีดขวางด้วยล่ะต่อตอร์ปิโดบอกนะครับมาแล้วนะครับตกไปโอเคลงขึ้นได้อยู่แล้วก็ลงแล้วก็ขึ้นนะครับอ๋อสบายสบายขวานิดนึง ได้อยู่โอ้โหขับใน Roblox ง่ายมากนะครับตอนนี้ข้างหน้าก็มีอุปสรรคเล็กน้อยระวังใบพัดล่ะเย่ผ่านได้ขึ้นข้างบนเจิบ แล้วก็ลงถ้ำนะครับลงถ้ำลงถ้ำเร็วลงถ้ำมีสิ่งกีดขวางอยู่ข้างหน้าเอ้ยมีเหรียญให้เก็บเก็บดีไหมเนี่ยจบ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 โอ้ยอย่าชนอย่าชนอย่าชนลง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 โอ้โหเกือบไปแล้วข้างหน้าคือ airport นะครับมาพวกเรามาเร็ว จึ๊บมาแล้วนะครับตอนนี้ว้าวคุณพ่อมาเร็วมากเทพจัดโอ้โห perfect ทุกคนมาถึงกันแล้วพ่อลืมบอกไปบินข้ามทางนั้นมันผิดกฎหมายอ้าวหวังว่าจะไม่มีใครเห็นนะเดี๋ยวคุณพ่อทำไมไม่บอกเนี่ยสนามบินอยู่ข้างหน้านี่เองไปกันมาตามกันมาพวกเราเข้าไปข้างในกันโอเคเข้าไปข้างในนะครับตอนนี้จึ๊บเข้ามาแล้ว
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบ เที่ยวบิน 7616 เดินทางสู่โลฮามัสกำลังออกเดินทางใน 5 นาที
นั่นเที่ยวบินของเราพ่อได้ตั๋วแล้วทุกคนไปรับตั๋วของตัวเองก่อนเครื่องบินจะออกไปรับตั๋วตรงบอร์ดอ๋อนี่ไงเลข1เอากระเป๋า drop ไว้โอเคเลข2แล้วก็มาตรงนี้เคาน์เตอร์ได้ตั๋วมาแล้วก็หมายเลข3นี่ครับเขามีแบบว่าเลขให้อยู่ตรงนี้1 2 3แล้วก็ไปเช็คเรียบร้อยเข้าได้แล้วรีรอไม่ได้แล้วไปแล้วคุณพ่อไม่รอเราเลยเขาบอกสวัสดีค่ะคุณคงเป็นผู้โดยสารกลุ่มสุดท้ายไปโลฮามัสนะครับขั้นตอนสุดท้ายคือเดินผ่านเครื่องตรวจโลหะแล้วก็ขึ้นเครื่องได้เลยเอาละไปเดินผ่านเครื่องตรวจโลหะกันนี่ตรงนี้นะครับเติร์ดอะไรอ่ะฉันไม่มีอะไรในตัวเลยนอกจากอาวุธนี่มีบางอย่างไม่ชอบมาพากลทุกคนรอตรงนี้สักครู่นะโอ้ไม่พวกคุณต้องมากับเราเกิดอะไรขึ้นโอ้ตำรวจมาไม่อะไรอ่ะพวกคุณต้องมากับเรา มีปัญหาอะไรหรอครับคุณเจ้าหน้าที่พวกคุณถูกจับข้อหาพาบินข้ามเขตหวงห้ามตอนนี้มีปัญหาแล้ว โปรดรอตรงนี้จนกว่าเราจะทำเอกสารเสร็จนะครับตอนนี้เราไปขึ้นเครื่องไม่ทันจริงๆแล้วนั่นไงเครื่องกำลังจะขึ้นแย่แล้วไม่นะ
Oh my god.
ในที่สุดแผนของข้าก็สำเร็จ ชอบการแสดงของฉันไหมล่ะพวกมนุษย์ <laughs> โลกของแกจะกลายเป็นสมบัติของผีดิบ ก่อนหน้านี้ข้าใช้มนุษย์เพื่อช่วยสร้างกองกำลัง แต่ตอนนี้ข้าสามารถยึดโลกใบนี้ได้ด้วย ตัวข้าเอง ไม่ต้องกังวลไป พวกเจ้าก็จะเป็นส่วนหนึ่งในกองกำลังของข้าเช่นกัน
Oh my god.
แล้วเจอกันในวรโลก
ดูนั่นตำรวจกำลังมาไปขอความช่วยเหลือกันเถอะฉันว่าตำรวจดูไม่เป็นมิตรเท่าไหร่นะแกรนนี่บอกนะครับค้นหาอาวุธเหรออาวุธดิเรียบร้อยตำรวจดูเหมือนโดนสะกดจิตหรือเปล่านี่มันแย่มากๆเราต้องรีบหาทางออกจากที่นี่นะนั่นมีท่อระบายอากาศลองดูว่าเราขึ้นไปได้ไหมอ๋อนี่ไงขึ้นได้ว้าวเยี่ยมมากแล้วต้องออกไปจากที่นี่แล้วพ่อไปไหนพวกเธอต้องไปโดยไม่มีฉันโอ้ไม่คุณยายบอกนะครับเราต้องทำอะไรสักอย่างแต่ก่อนอื่นเราต้องออกไปจากที่นี่ให้ได้ก่อนที่พวกปีศาจจะมาเพิ่มเราต้องออกจากที่นี่กันก่อนคืนให้เร็วที่สุดมีเวลาจำกัดยูโอ้ได้เวลาเป็นฮีโร่แล้วตามฉันมายังไม่ได้อยากเป็นฮีโร่ตอนนี้คุณยายไปเติมเลือดก่อนไหม <laughs> ไม่สงสารคุณยายมากเราลงมาข้างล่างนะครับตอนนี้ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นโอ้มาแล้วนะครับว่าไงท่านนายพลจำผมได้ไหมตอนนี้ทางด้านมืดของผมโจมตีเครื่องบินท่านประธานาธิบดีเราก็โดนยิงแสกหน้าและนั่นมันทำให้คำสาปของผมอ่อนลงการที่ผมจะเป็นอิสระอย่างแท้จริงคือต้องทำลาย skeleton ใครจะมากับฉันบ้างทีมของฉันจะไม่ร่วมกับนายแน่เราต้องเลือกแล้วนะครับเราเลือกนายพลดีกว่าสีเขียวนะครับเราตามสีเขียวไปเพราะว่าน่าจะดูปลอดภัยสุดนะครับเราจะเลือกไปกับท่านนายพลลบไปซะโรนัลเรากำลังจะไปกู้โลกที่นี่แหละเป็นที่พลังงานชั่วร้ายกำลังแพร่กระจายออกมานั่นเสียงอะไรอ่ะ
Oh my god.
ไม่ มันเจอเราแล้วเร็วเข้าเข้าไปแอบในถ้ำหนีพวกมันให้พ้นตามแกนี่ไปนะครับตอนนี้ในนี้มีหัวกะโหลกเต็มไปหมดเลยปาเจอแล้วที่นี่มันคืออะไรมันเหมือนแท่นบูชาแห่งความชั่วร้ายต้องมีใครสักคนเรียก skeleton ออกมาแน่เครื่องบินเรืองแสงนั่นเหมือนเครื่องบูชายัญเลยอ้าวตกเอา <laughs> ตกกันหมดเลยไม่ ที่นี่มันอะไรกันเนี่ยดูข้างบนนั่นโรนัลเหรอคุณพูดถูกท่านนายพลโอ้นั่นเคลลี่ฉันนึกว่าเธอตายไปแล้วและก็คนนั้นด้วย
มันสายไปแล้ว
โอ้ skeleton โผล่ขึ้นมาแล้วนะครับตอนนี้
ข้าได้รวบรวมเหล่าวิญญาณที่จะหวาดกลัวมากพอที่ทำให้ข้ามีพลังเต็มพิกัดข้าใช้โลโน่เพราะว่าตอนนั้นน่ะข้ายังไม่มีพลังมากพอที่ทำให้ได้ด้วยตัวเอง
เฮ้ยมันมาแล้วหลบ เราต้องจัดการนะครับเฮ้ยนี่ไงนี่ไงฟันได้แล้วโอ้แต่เลือดเราน้อยมากๆทำไงดีมันหล่นมาแล้วฟันฟันฟันโอ้เลือดเราแดงมากแกรนดี้ระวังนะโอ้มันกำลังกวาดมันกำลังกวาดฟันแอกมันจะตายแล้วหรือเปล่าหรือว่าเราจะตายดีจังหวะนี้ฟันมันฟันมันมาอีกแล้วอ๋อครูบอดีเอาสิเอาสิเอาสิฟันฟันพวกเราเร็วนี่แหละจัดการจัดการมันตายแล้วนี่เรียบร้อยฮ่าฮ่า เฮ้ยอะไรอ่ะว้าวไม่ อ้าวไม่เกิดอะไรขึ้น skeleton ตายไปแล้วนะครับตอนนี้เราไปช่วยทุกคนออกไปจากที่นี่กัน หน้าคุณโรโดนทำ โอ้ my god ผมอยากแสดงความยินดีกับเหล่าฮีโร่ผู้กล้าที่ช่วยกำจัดปีศาจฉันก็อยากขอบคุณทุกคนที่ช่วยชีวิตฉันเก่งมากทหารดื่มด่ำมันซะทุกคนควรได้รับมันฉันพยายามกำจัด skeleton มาตั้งนานแล้วแต่ตอนนี้มันก็ตายไปแล้วทุกคนแล้วพ่อล่ะอะไรอะว่าอย่างไรทุกคนคิดถึงพ่อไหมเดี๋ยวนะเป็นไปไม่ได้สวัสดีฉันคิดถึงเธอเดี๋ยวนะเคลลี่เป็นแม่เราเหรอครูบอดี้บอกนะครับใช่แล้วตอนนี้ทุกคนอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันอีกครั้งนี่มันเจ๋งมากเลยใช่ไหมท่านนายพลแต่โรนนทำมาทำไม <laughs> ท่านนายพลหายไปไหนเรามั่นใจได้ไม่ว่าเขาจะไปที่ไหนเขาจะคอยช่วยโลกนี้ไว้เสมอเอาแล้วแกดีทำอะไรอ่ะ <laughs> โอเคทุกคนจบเรียบร้อยนะก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะกับเหล่าต่อตอปิโดนะพวกพ้องสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วโอ้หนุกมากอิ้ว